ใช้ชีวิตให้มันสโลว์ลงนิดนึงอยู่กับบ้านเยอะๆนะครับ หาความสวยงามจากมุมต่างๆของบ้านอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร ยังไม่เคยลองดูก็ได้ผมว่า ใช้ชีวิตให้มันสโลว์ลงนิดนึงอยู่กับบ้านเยอะๆนะครับ หาความสวยงามจากมุมต่างๆของบ้านอะไรอย่างเงี้ย มีมุมไหนปลูกอะไรได้นิดหน่อยเอาเก็บมาก็เป็นของที่เราปลูก เอง เนี่ยอันนี้เอาไปทำปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์อะแต่มันต้องไปคลุกกับพวกไข่พวกอะไรผมเคยเห็นคุณแม่ผมทำนะ แกจะใช้ไข่ แบบเหมือนไข่ดิบๆเลย อ่ะอันนั้นคือแกปลูกแบบแก ค่อนข้างจะไม่ได้แบบต้องคุมไอ้งบประมาณมากอะไรเงี้ยไข่ดิบมีเศษอาหารที่ทำที่ปรุงสุกแล้วก็มีนะฮะแล้วก็มี ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร ยังไม่เคยลองดูก็ได้ผมว่า ใช้ชีวิตให้มันสโลว์ลงนิดนึงอยู่กับบ้านเยอะๆนะครับ หาความสวยงามจากมุมต่างๆของบ้านอะไรอย่างเงี้ย มีมุมไหนปลูกอะไรได้นิดหน่อยเอาเก็บมาก็เป็นของที่เราปลูกเอง เนี่ยอันนี้เอาไปทำปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์อะแต่มันต้องไปคลุกกับพวกไข่พวกอะไรผมเคยเห็นคุณแม่ผมทำนะ แกจะใช้ไข่ แบบเหมือนไข่ดิบๆเลยอ่ะอันนั้นคือแกปลูกแบบแกค่อนข้างจะไม่ได้แบบต้องคุมไอ้งบประมาณมากอะไรเงี้ยไข่ดิบมีเศษอาหารที่ทำที่ปรุงสุกแล้วก็มีนะฮะแล้วก็มี
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร ยังไม่เคยลองดูก็ได้ผมว่า ใช้ชีวิตให้มันสโลว์ลงนิดนึงอยู่กับบ้าน เยอะๆนะครับ หาความสวยงามจากมุม